คุณเคยได้ยินเรื่องอาถรรพ์ของห้องหมายเลข 404 บ้างหรือเปล่า
ถ้าพูดถึงเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมต่างประเทศเขาจะเชื่อเรื่องชั้น 13 เลข 13 แต่ถ้าเป็นทางฝั่งบ้านเราก็แล้วกันนะครับ ส่วนมากชั้นที่จะเจอผีครับจะหนีไม่พ้นชั้น 3 กับชั้น 4
ถ้าเราไปที่ชั้น 4 เลยเนี่ยมันจะมีหมดเลย อย่างที่บอกมี 404 403 413 อะไรแบบนี้มันก็จะเป็นเรื่องเล่าในรายการ The Shock เนี่ยเยอะแยะเลยครับโดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องเล่าที่เราได้ฟังมาเรื่องในห้องพักเรื่องในโรงแรมพอเป็นเลข4อะครับเลข4มันจะไปแตะความเชื่อของคนจีนอะ4ก็คือซีซีก็คือตายเลข4เลขซีมันจะเกี่ยวข้องกับคนตายหรือเปล่ามันมักจะมีประวัติเรื่องราวเกี่ยวกับการฆาตกรรมฆ่าตัวตาย
ส่วนมากมันจะตรงกับบันไดตรงกับทางออกจากลิฟต์ตรงกับทางสามแพร่งมันมักจะมีเรื่องเล่าที่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวข้องกับองค์ประกอบเหล่านี้หรือเปล่าถ้าถามว่ามีไหมมี
และพลังงานลี้ลับที่พิสูจน์ไม่ได้ของเลข4นี้ก็ได้ผูกเข้ากับจุดเริ่มต้นของภาพยนตร์เรื่องใหม่จาก GDH 404 Sukhee Nirun RUN RUN ราวกับเรื่องบังเอิญ
จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้มันก็เริ่มมาจากจริงๆแล้วเรามีความอยากทำหนังผีตลกเราอยากกลัวไปด้วยและขำไปด้วยผีก็ต้องผีจริงจังตลกก็ต้องตลกสุดๆมันเป็นเรื่องของกลุ่มคนที่เป็นนักรีโนเวทบ้านที่ตุกติกฮะเอาบ้านที่มันมีประวัติมาย้อมแมวขายแต่วันหนึ่งมันมีเหตุให้เขาจำเป็นต้องรีโนเวทโรงแรมแล้วก็เป็นโรงแรมที่ทุกคนล่ำลือกันว่ามีผี
ที่นี่เคยมีคนตายใช่ไหมครับ
ผมไม่หลอกขายที่ที่มันมีผีสิงหรอกครับ
เฮียเฮียอะไรเฮียเยี่ยมครับชั้นนี้มีแต่ห้องเยี่ยมๆทั้งนั้นเลยครับ
เขาก็จะไม่ค่อยเชื่อในสิ่งที่เขาพิสูจน์ไม่ได้อยู่แล้วเขาก็ไม่กลัวเลยจนกระทั่งพอเขาได้เจอกับตัวจริงๆเนี่ยเขาก็รู้อ๋อผีมีจริงว่ะ
ซึ่งถ้ามันเป็นคนปกติทั่วไปมันคงจะรู้สึกได้แล้วว่ามันไม่ควรไปยุ่งมันต้องกลัวผีนี่ไม่ใช่มันสู้กลับอ่ะ
ผมจะให้หมอผีทั่วโลกเนี่ย มันลากคอคุณออกไปเลย
ชอบที่นี่
มันก็เลยเป็นเรื่องราวของคนและผีที่ต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงที่มั่นสุดท้ายในชีวิตที่ชื่อว่าสุขีนิรันดร์
นมัสการ
โอ้ยดู โหดหยิบมีดวิ่งไล่แทงเราอะพระก็เอาไม่อยู่
มาทั้งเสียงทั้งมาเป็นตัว
เรียกว่าเถิดเทิงกันเต็มที่เลยครับ กูจะแบบขำดีหรือจะสะดุ้งดีวะอะไรเงี้ยพี่เลยเรียกมันว่าสนุ้งแล้วกัน
มันมากเลยผมอยากให้จับตาดู
เตรียมพบความฮาไม่อั้นความมันแบบตะโกน 404 Sukhee Nirun RUN RUN 28 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์